นี่ไง <laughs> นี่ไง นี่ไง โอ้โห แม่งเป็นดง โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Team Fortress ทูเช่นเคยครับกับคลาส Pyro สายสับไวนะผมนะ ตัวที่เซตนี้ก็จะเป็นเซตที่เน้นในด้านการสับอาวุธ นะฮะเพื่อทำ damage หรือทำ combo นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมนะแต่อาวุธมี ข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างผมนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอธิบายเลย let's go โดยอาวุธชิ้นแรกก่อนนะที่เราจะพูดถึงก็คือ ปืน Deglazer นะ ซึ่งมีความสามารถในการที่เรานั้นจะทำการเก็บอาวุธเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอาวุธจะเริ่มใช้เร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะมีข้อเสียที่ damage จากการ Afterburn นะครับจะหายไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าหายไปเยอะอยู่ครับสำหรับ Pyro แล้วก็กระสุนในการใช้สำหรับการ airblast จะขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากปกติปืนไฟ Pyro มัน จะใช้กระสุนอยู่ที่ ยี่สิบ นะ แต่อันนี้มันจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ นี่นะหายที ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็ถ้าจะ airblast ก็ระวังกระสุนหมดด้วยละกันผมนะ ส่วนในเรื่อง damage นะนะ ก็จะอยู่ที่ damage ปกติอยู่ที่ หกถึงสิบสาม ใน damage mini cri ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด damage cri จะอยู่ที่ สิบเก้าถึงสามสิบเก้า แล้วก็ damage จากการ afterburn นะจะอยู่ที่ หนึ่ง แล้วก็ damage จากการ afterburn แบบ mini cri ของนั้นจะอยู่ที่ สอง ซึ่งประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ผมนะก็คือการสับไปใช้อาวุธชิ้นอื่นนะเพื่อทำการ combo อะไรเงี้ย ต่อไปนะก็จะเป็นปืน The Reserve Shooter นะ ซึ่งก็จะ ปืนที่อ่าเมื่อเรานั้นเริ่มใช้อาวุธนี้ครับผมนะ ก็คือสับเป็นไอ้ปืนนี้ครับมันจะเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับนะ แล้วก็ถ้าเรานั้นอ่าทำการยิงศัตรูที่มันโดนแรงระเบิด นะครับนะ มันก็จะโดน damage เป็น mini cri นะ ต้องลอยต้องลอยกลางอากาศต้องลอยกลางอากาศ แต่ใช่แบบตอน Soldier jump หรือว่าตอน Demo jump เนี่ยนะ ถ้ามุดแบบมันโดนระเบิดแล้วเรายิงกลางอากาศนะมันจะติด mini cri อยู่นะ ซึ่งข้อเสียนะก็อยู่ที่ขนาด magazine จะลดลงไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ปกติอ่าปืนลูกซองมันอยู่ที่ หกนัดนะ แต่ปืนนี้มันอยู่ที่ สี่นัดเลยนะ ก็ถือว่าน้อยน้อยอยู่ <laughs> แต่ก็สามารถสับเอามาใช้ปืนได้นะ บอกเลยว่าเป็นอะไรแบบว่าสับไวมาก นี่สับไวในทีวี โอเคนะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเอ่ออันนี้มันเขาเปลี่ยนชื่อนะ จริงๆมันชื่อว่า The Extinguisher ครับนะ เมื่อเราตีใส่ศัตรูที่ติดมีติดไฟนะ เราจะทำ damage เป็น mini cri นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น damage ที่แรงมาก และถ้าสมมติเราสังหารสังหารอ่าศัตรูที่ติดที่ติดไฟด้วยขวานเนี่ย เราจะได้รับอ่าความเร็วเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งข้อเสียก็คือ damage ปกติมันจะลงไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็จะไม่มีการสุ่ม critical นะ แล้วก็อาอาวุธนี้นะจะเก็บช้าลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเราจะเก็บเป็นอาวุธอื่นเนี่ยใช้ช้ามาก ปกติถ้าเป็นปืนอื่นแบบหยิบละหยิบหยิบปึ๊บแต่ถ้ามันใช้ขวานเนี่ย กว่าจะฟันกว่าจะถือเนี่ยโอ้โหอืดอืดเอาใช้ตอนศัตรูแบบว่าติดติดมุมติดมุมแล้วก็แบบว่าฟันอะไรแบบนี้นะก็ในรูปแบบการเล่นของ Pyro เซตนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็ ยิงสับยิงสับยิงเล่นตามปกติแล้วนะแค่มันจะเน้นการ combo ขึ้นมานิดนึงผมนะ ก็เดี๋ยวไปดูการเล่น Pyro เซตนี้ในเกมหลักของผมเลยผมนะ Let's go เกมจะเริ่มแล้วนะสามสองหนึ่ง เปิดออกมา โอ้โหสืบเหมือนว่าเพื่อนเรานั้น กันบ้านอย่างกระหน่ำ โอ้ยกระสุนจะหมด โอ้โหกระสุนมันหน้าตา ถึงว่าตอนนี้ทีมเราจะทำการแคมป์อย่างหนักหน่วง
มึงจะโปหาพ่อมึงเหรอ
นี่ไงนี่ไง <laughs> โดนคู่ไปที สับเอา แย่งกู อ้าว เลือดเลือดเลือด หมอปลอมปะเนี่ยไม่หิวกูเลยหมอหมอ หมอตายไปแล้วเอ้าแย่งเลยกู โอ้ย โอ้โห ที่ล่วงก่อน โว้เริ่มมากันเยอะ จริงเราไม่ต้องแอบบัสหรอกนะครับมันเป็นกระสุน โอ้ยโอ้โห เที่ยว ยังจะแม่นนะ นี่ไง <laughs> นี่ไง เต็มหน้าไปดิ โอ้ยเจ็บแล้วเกิน โอ้ย โอ้ no oh no ไม่โดนเลยวืด โอ้ยโอ้โหใคร อืม ใครเป็นคำใครเป่าออกเมื่อกี้ โอ้โห โดนไปเอ้ย ตกใจเบิด โอ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ย เข้าตัวไม่ถึง ก็เวลาเล่นไฟโลก็ระวังระวังไอ้พวกสเกลแบบว่าพิ้วพิ้วหน่อยครับเล่น เรามันไม่ได้ยิงไกลอะไรมากเท่าไหร่นะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบตาย นี่ไงโอ้โหแม่งเป็นดง โอ้ยโอ้โหไอ้มาไม่ทัน เช็ดเค โอ้ย โอ้โหมาเยอะเกิน เออ อะไรแล้วได้แล้ว นี่ไง ตกใจหมด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่ไง โอ้ยเกาไอ้เจ้ย โอ้โหเก่งไปไหนวะ ผิวชิบหาย อืมตามทีที่ก็ผิด โอ้โหเลือด หายเกือบหมดภายในสามวิแรก โอ้ยเอ้ยขี้ เออ โอเคครับรู้สึกว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแล้วจากเมื่อก่อนแบบว่าเราโดนฝั่งข้างกดอย่างเดียวเลยนะฮะ บอกแล้วว่าแทบไม่ได้เกิดโอ้โหเลือดกูหายอ่ะ เลือดกูหายไปในเบิร์ดแล้ว ล่วงล่วง อยากมาครับลูกซองพิทักษ์โลกนี่ไง โอ้ยแรงแรงแรง แรงเหลือเกิน นี่ไง อืมยิงกลางๆพอดีติดมินิคีไปเลย มาดิครับ โอ้ยมินิคีเอ้ยไม่ใช่มินิเซนที่มินิคีอะไรหรอ ตลกละตลกละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บอกเลยว่าไม่ได้เกิด ม็อบไม่ให้ผุดไม่ได้เกิด เจ็บว่ะเจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมากถอยมาก่อน เรียบร้อย อืม ก็ตาแรกคิวไปสิบแปดตัวผมตายไปเจ็ดตัวถือว่าเป็นตาที่ดีนะครับดี รู้สึกว่าคนจะเริ่มออกกันเริ่มดำตัมเบ้นะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งดันกันแล้วครับนะเดี๋ยวมาดูครับว่าตานี้เราจะดันได้จนจบไหมหรือจะติดตรงจุดสุดท้าย เดี๋ยวก็ไปตัดตอนเกมเริ่มเลยผมนะ โอเคผมนะเกมเริ่มแล้ว ผมเห็นสไนป์ โอ้โห โอ้โหเลือด เกือบ เกือบแล้ว นี่ไง
ขอเซ็ตยอ
โอ้โหเจ็ดโดโอเค โอ้เกือบตาย เอ้าเก่งเลยโก้ เอาแล้วรถสิบหายแล้วใครดันรถเลย ไอ้รถรถมันทิ้งอยู่เลย <laughs> เอ้าจะสับก็ต่อยปะโถ สับแม่งเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ นี่ไงโดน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  สอง โอ้ย มองไม่ได้แล้ว โอ้ thank you เดี๋ยวอ้อมมาด้านหลังดีกว่า นี่ไง โอ้โห แม่งเอ้ยเมื่อกี้มาแต่ไกล โอ้ยติดวิเซนที่เวท เอ๊ะอะไรเส้นแดงๆเมื่อกี้เห็นแล้วกลัว ปรับ ที่ไปเจอพอดี นี่ไง เอ้ยไปโดน สับ โอ้ยไอ้เชี่ยติด ถ้าเมื่อกี้สับแต่แรกมันตายแล้ว โหมาโผล่นี่เลยเหรอ โอ้โห ทำได้ไง เข้าข้างหลังเลย ปฏิบัติการแซนด์วิช อ้าว เอ้ยไม่ตาย โอเค โอ้ โอ้ยโอ้ยังตามมาอีกเหรอ ไอ้ อ้าวเฮ้ย spy จริงเหรอเอ้าดูเล่นๆเนี่ยปกติเห็นคนเล่น spy ครับปลอมตัวเป็น scout ที่ปลอมตัวมาเป็น เอ็น จี ไอ้เหี้ย เอ้าจะโดน balance โอ้โห ไม่ อ้าวรอด หรือเปล่า เอาไม่โดนมีคนโดนแทนละ ไม่ต้องห่วงครับทุกคนมีคนโดนแทนผมแล้วนะฮะ ลอยไปลอยไป โอ้โหนิดเดียว นี่ไงเอาคืนไป ยิงมากลับคืนไปให้หมด โอ้ยโอ้โหสปายว่าละ โฟกัสโฟกัสด้านบนไม่ดูด้านล่าง โอ้ยบินบินบินโว้ โอ้โล่งจังเลย ล่วงเอ้ย มาจากไหนเนี่ยเรียบร้อย ตอนนี้ผมนะก็ ทั้งทั้งสองตารวมกันผมนะก็ได้คิวประมาณสามสิบเอ็ดตายไปสิบตัวผมนะ โอเคแล้วก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับเซตนี้ก็ใครที่ชอบเซตนี้แล้วก็การเล่นของผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นตัวอะไรเป็นเซตอะไรผมนะก็ ฝากติดตามด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย